พาพี่ต้นมาเยี่ยมชมเมืองฮิวสตันนะครับ นี่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆได้สักพักหนึ่ง แล้วก็พี่ต้นอยากเจอบุคคลคนนี้มากๆเลย เพราะว่าดูในคลิปแล้วแบบเขาอยากเจอมาก อยากเจอตัวเป็นๆก็เลยพามาเจอนัดกันมาเจอด้วยวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงสวยในกล้องเห็น
ไอ้ยะ
<laughs>
มาถึงก็ชมกันเลยอ่ะ
อืมพูดดีพูดดี
ไป
ติดตามติดตามอยู่ครับ
ช่วยรีวิวเจนุ่นให้คนดูที่ไม่เคยเจอหน่อยฮะ
โอ้ย โอ้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
ยังไงครับ
โอ้โห
พี่อย่าเขินดิอะไรวะเมื่อกี้อยู่บนรถพูดโคตรเยอะเลย
<laughs> โอ้โหพูดเยอะเลย
พอมาเจอตัวจริงก็นิ่งเลย
มามาเจอตัวจริง
อ๋อตัวจริงสวยกว่าใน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 อะไรนะ ในอินสตาแกรมที่เจอนะ
อ่ะในอินสตาแกรมไม่ในอินสตาแกรมมันสวยสวยแล้วนะ
สวยกว่าในอินสตาแกรมด้วย ขนาดในอินสตาแกรมผ่านแอปแล้วนะพี่
เอาสวยไหม อ๋อเหรอ
ผ่านแอปแล้วนะคะ
ผ่านแอปหน้าใสหน้าเนียน
เอ้ยตัวจริง ตัวจริงไม่เหมือนในนั้นจริงเหรอต้องต้องต้องมา
พี่ ทำไมดูเก่งๆมือเท้าสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวจริงไม่เหมือนในนั้นหมายความว่าไงคะ
ดูดีกว่าไง
อ่า
เขาบอกว่าดูดีกว่า ตัวจริงดูดีกว่า
ใช่บางคนต้องใช้แอป แล้วถึงจะดูดีกว่าแบบนี้ดูดีกว่าในแอป
อ๋อดูดีกว่าแอปด้วยวุ
ใช่
ตาพี่นี่แบบ
อ้าวไม่เชื่อมาดู ไม่เชื่อมาดู ไม่เชื่อมาดู
พี่ต้องการอะไร
ไม่เชื่อมาดู กำลังหิวข้าวเลยครับเนี่ย
หิวข้าวเราจะกินอะไรเดี๋ยวรอไอ้เบนซ์ก่อน
อ๋อ
ไอ้เบนซ์กำลังมา
มาจากไหนคะเนี่ย
เอามาจากแคลิฟอร์เนียครับ
อ๋อมาเพื่อนี่เลยใช่ไหมคะจีโร่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับมาจากเจนุ่นเลยเหรอครับ ไม่จริง
<laughs> ที่มาฮิวสตันพี่บอกผมว่าพี่อยากจะมาดูเมืองดูทำเลอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ๋อเอาไม่ใช่ครับ นี่มาเสร็จ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พี่ดูพูดติดติดขัดขัดๆนะ
บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว บรรลุวัตถุประสงค์ก็เอากล้องมาส่องเองมันก็เขินไง
อย่าเลยพี่สักหน่อยมาแบบจับมงจับมือกัน
สักหน่อย
อ๋อ
ผมยังไม่ได้ล้างมือเลย
นี่นี่พี่โอ้โหแหม
อ่ะแล้วเข้าละ
อ่าขายของกันต้องเข้าละ
นี่ครับ ถ้ายังไม่ได้ล้างมือโอ้โห
รู้ไงที่ผมนะ
ขอบคุณพี่มาก อันนี้สเปรย์ฆ่าเชื้อของพรอมนะฮะ
นะครับผม
ฉีดง่ายครับ หอมแห้งเร็วไม่เหนียวมือฮะ ปิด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 สองมือเลยพี่
สองมือสองมือ โอเค
ล้างไปพี่
อ่ะขอมั่งไหนๆก็ไหนๆละ
โอ้โห
อ่ะเจนนุ่น หอมแห้งเร็วไม่เหนียวมือ
ใช่ให้ให้ทำอะไรนี่บอกมาเลยนะ
ค่ะ
ให้จับมือพอพี่
จับมือโอเค
พอพอแค่จับมือผมผมให้แค่นี้พอ
จับมือเดียวพอ จับมือแค่แค่จับมือพอโอเค
แค่จับมือพอพี่
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีรู้จักครับ ไม่ฉีดแล้วไง
อ๋อ
ไม่ไม่ดมไอ้สเปรย์เมื่อกี้ดมไอ้สเปรย์เมื่อกี้ ว่าสเปรย์เป็นไงโอเค
สเปรย์โอเคใช่ไหม
เอาสเปรย์โอเคครับ
เออหาซื้อได้ที่เซเว่นแบ็คโคโลตัสบิ๊กซีห้างท็อปมีหมดเลยนะฮะ สเปรย์ตัวนี้ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ
ไหนคอนเทนต์
นี่นี่เรามีสมาชิกมาเพิ่มร่วมทริปในการกินเพิ่มละ นี่ เจ้าเบนซ์เจ้าเบนซ์เบนซ์นี่เคยออกออกช่องผมอยู่ประมาณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองสาม ครั้ง เป็นคนที่รีวิวกระบะอะไรนะซิลเวอราโดของเชฟโรเลตเจอแล้วเบนซ์ดีเจริญยนต์ครับที่เราเจอเราเจอเบนซ์ดีเจริญยนต์แล้วใช่
ใช่ โอ้โห ใช่เหรอ เชฟเชฟดัง ประเภทอาหารเม็กซิกันเลย
แต่คนเยอะมากเลย
พี่ตั้งทิ้งไว้ไม่หายอ่ะ
ไม่หาย ตั้งมาทำเลยแคว
กูทำ time-lapse B-roll ปะโท
ไม่หมายถึงกล้องไม่หายเหรอ
ไม่หายไม่ไม่ของเรา
เก็บก็ได้
นั่งทำอะไรเนี่ย
ไม่มีเมนูดู ร้านอาหารสมัยนี้ก็ไม่แจกเมนูกันแล้ว
ไม่ใช่เขาบอกไปดิว่าใช้ iPhone
ร้านอาหารสมัยนี้เนี่ยนะเวลาเข้าไปอ่ะไม่รู้เป็นอะไรชอบให้สแกนเมนูจาก คิว อาร์ code แล้วโทรศัพท์ผมมันสแกนไม่ได้ไงอย่ามาเทียบกันเลยโอ้โหแม่งเหมือนช็อกโกแลตกับไอ้
เฮ้ยทำไมพี่พี่ดำขึ้นขนาดนั้นวะ เมื่อก่อนพี่ก็ขาวไม่ใช่เหรอจีโร่
ผู้หญิงญี่ปุ่นชอบคนผิวแทนๆเพราะว่า
เราได้เจอ
ยังไม่จบนะกับผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่ไม่จบไม่จบ
ยังไม่จบนะ
ชอบ
เขาร้องยังไงนะครับ
อีกคือ ปล่อยให้นั่งด้วยกันแล้วคือมีอะไรจะคุยกับเจนุ่นเขาบ้างเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้พอดีคุยเรื่องอาหารไง แล้วก็เลย
อ๋อ
ค่ะ
ถามว่าคุยถึงเรื่องอุ้ยมาก็เลยแบบว่าเอ้ยพอเวลาโดนมีดบาดเนี่ยร้องยังไง มันเจ็บมันร้องไง
ก็อุ้ยเหมือนกันอุ้ยอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามีดบาดสองทีอะครับ
ก็เราก็ร้องอุ้ยสุดท้ายว่าอุ้ยเดียว
พี่เข้าใจไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจ
มาฮิวสตันแล้วเหมือนมาเจอเพื่อนเก่าๆอ่ะคือนึกถึงสมัยตอนทำงานร้านซูชิกับเจนุ่นนี่แบบเจ๊เมาไม่ได้อ่ะเจ๊เมาแล้วลุกขึ้นลำกลางร้านเลย
อ้าว
เออตอนนั้นเนี่ยผมหาพระคล้องแทบไม่ทัน
โอ้
นึกว่าผีเข้า สั่งอะไรมาเขาเนี่ยแก้วเบ้อเร่อเลย
เก๊กฮวยครับ
อ๋อเก๊กฮวย
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
I think we ready to order.
Ready to order? Let me go sit this down.
Yes, please.
I'll come right back.
มันยังดูอยู่เลย
เอายังไม่ได้สั่ง อ่ะพี่
No no
ยังไม่ได้สั่งดิ
อ๋อสั่งแล้ว
ก็ยังไม่รู้สั่งยังเอาสั่งไปโอ้โห
ฉันสั่งก่อน
เมื่อกี้ที่ไม่ได้สั่งอ่ะ
อาหารสั่งไปแล้วเหรอ
สั่งไปแล้ว
เพราะรอคุณนะครับ
แล้วแล้ว
ใช่
อ๋อแล้วนี่สั่งไปตอนไหนเนี่ย
มีคนแล้วมีคนสั่งไปก่อนแล้ว
ไม่เราอ่ะ
คุณโหดมากเลยครับ โอ้
โอ้ยพี่ เอาให้ติดอย่างนั้นเหรอ
พร้อมครับ ไม่ผมกินมูมามไง ก็ไกลกันเปื้อนมูมามเป็นคนมูมาม
มันใช่เหรอพี่
จริงๆครับ เป็นคนมูมาม
ให้เป็นคุณยายโตะ <laughs> อายเขา
ไม่ไหวเลย
ซูมอะไรดัง
หอย
โอ้ยซูมหอยซูมหอยคอมเย่
Welcome to Houston ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเผื่อย้ายมาอยู่ ตอนแรกจะย้ายมาอยู่ออสตินเนี่ยย้ายมาฮิวสตันแล้ว
แต่ออสตินมีจีโร่อยู่อะ
ทำไมอ่ะพี่
อ่า
ไหนเมื่อคืนเมื่อคืนพี่ยังบอกว่าอยากจะอยู่ออสตินอยู่เลย
ออกไปเพื่อนผมอยู่นี่ไง เพื่อนผมอยู่ที่นี่เยอะ
อ่า
เป็นเป็นเพื่อนกันตอนไหนเพิ่งเจอกันวันแรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เพิ่งเจอเนี่ย
พี่ก็เพิ่งเจอเขาเมื่อวาน
ไม่ใช่คุณต้องถามว่าคุณถามยังว่าเป็นเพื่อนผม ถามได้ยัง
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริงอันนี้อันนี้อันนี้
เลงไงแกะจากกล่องมาแล้วก็ ฉีกซองมา
งั้นช่วยกินหน่อยดีไหมทำไมคนไทยชอบกิน ketchup กับไอ้เฟรนช์ฟราย
อ่าไม่รู้เหมือนกันผมชอบ ไม่ชอบเนี่ย
ไม่
นี่พิซซ่ายังใส่เลยแค่ฉับ
เหรอ
มาแล้วเว้ย
เรากินกันนานมากเลย
เอาเบนมา
คือกินอะมันก็ไม่นาน
เออ
เฮ้ย
คิดหน่อยคิดหน่อย
แวะโนแวะเอ่อเว้นระยะห่างเว้นระยะ
เบรกเบรกแบบ
เบรก
ห่าง
เบรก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 เอาทำให้เหมือนจริงกันดิเบรกอะ
เบรกพี่ พี่เบรกบ่อยๆพี่เบรก
ชิดหน่อยชิดหน่อย
เอาเท้ายัน
เบรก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  โอ้เท้ายันนี่โอ้โห ไอ้ย่า
อ๋อ มันเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิว
ใช่
ขอบคุณมากเจนุ่นวันนี้
ให้ผู้ชายมาส่งค่ะขอบคุณนะคะยินดีที่ได้เจอกัน
เออที่เสี่ยงเสี่ยงชีวิตมาหาพี่ต้น
เออน่ากลัวมากแต่ละคนแต่ละนางแต่ละนางแต่ละนางเราไม่รู้ไงพอสามนางมารวมตัวกันก็แบบว่า คิดถูกคิดผิดไหม
พี่ต้น
ครับผม
เจนุ่นจะไปแล้ว
เอาไปแล้วครับ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ต้องทักทายแบบฝรั่งมาแบบ
แบบอ๋อแบบธรรมเนียมฝรั่งที่
ไอ้ฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศส
ใช่ ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
อ๋อ
ฝรั่งเศส
ยังไงวะ
ฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสก็แบบแก้มชนแก้มชน
อ่า
เออเออเหรอ
เงี้ยเหรอ
เห็นไหมเขาไม่ได้ตอบปฏิเสธผมว่าเอา
ไม่สวย
ล้อนี่ไปใส่รถผมจะสวยงามมากเลยนะ
รถเอ้าพี่มีรถด้วยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีแล้วเดี๋ยวก็มีแล้วใจเดี๋ยวก็มีแล้ว
อ๋อ
ขับรถกลับกันดีๆนะคะขับรถกลับดีๆค่ะ
ครับ เป็นไงพี่ต้นบรรยากาศ downtown เอ้ยไม่ใช่ downtown
โอเคครับไม่ใช่ downtown uptown uptown
หมายถึง uptown ของฮิวสตันพอใช้ได้ไหม
ดีครับดีครับโอเคครับ
ย่านคนรวย
อ่าอ่าอ่า
ยกเว้นพวกเรา
ยกเว้นพวกเรา
ไม่ได้เขาห้ามพูดกันอย่างนั้น
อ๋อพูดอย่างนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวมันสมปาก
ไม่เราต้องบอกเรา เขาเรียกว่าอะไร
ยัง
comfortable ไงแบบสบายๆใช่ครับสบายๆครับอยากกินอะไรได้กินอยากได้อะไรได้
อ่าสบายสบายชีวิตเรื่อยๆ อยู่ได้สบายสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาพี่ต้นไปดู downtown ฮิวสตันก่อนที่เราจะกลับไปที่ออสตินคืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาพี่ไปดู downtown ออสติน
Yes let's go
ทัวร์มันให้หมด
เฮ้ย downtown ออสตินน่าสนใจ
ทัวร์มันให้หมดเอาเดี๋ยวให้พี่ต้นตัดสินเองไงว่าชอบแบบแนวไหน
น่าสนใจไปป่ะครับ ไปหมดถ้าสดชื่น
เอ้ย
แต่ downtown ออสตินต้องระวังนะ
ไอ้ยา
homeless เยอะ
เออใช่
homeless เยอะ
พรุ่งนี้ต้องการสาวไหมสาวแบบ ไปร่วมทริปด้วยไหมพี่
จริงๆผมไม่ได้นะแต่ว่าขัดไม่ได้ไงถ้าถ้ามีก็
ขัดไม่ได้อ๋อนี่ตกลงเป็นเป็นเพราะผม
สสรุปสรุปว่าพี่ต้นต้องการหรือว่ามิสเตอร์จิโร่ต้องการ
ไม่ไม่ไม่ใช่มัน ไม่ดีจีโร่ครับแล้วก็ใช้ผมเขาใช้ผม เขาใช้ผม
อะไรอ่ะ
เออเอาละแบงค์เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีแบงค์ไว้เจอกันอีก
ไปครับสวัสดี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 ครับขับรถดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
อะทำไมทีกับเบนซ์ไม่เห็นขอจับมือกอดเกิดไม่มี
จับนมนะ
จับนม
<laughs> มุ่งหน้าเข้า downtown ฮิวสตันตอนนี้จะงงและเรียกชื่อฮิวสตันออสตินงงไปหมดแล้วเนี่ย วับไปวับมาอยู่
อ่า
โอ้ย ไม่ไหวตัว
เออ
แหมเสียงกล้องมันดัง
เออ
ตืดเลย หลับซะแล้ว
เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มพี่ครับพี่จีโร่พาไปทัวร์ครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยว strip club ในเมือง downtown นี่นะครับแล้วจีโร่ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า strip club แต่ละที่แตกต่างกันยังไงครับ วิธีคัดเลือกเด็กวิธียังไง เดี๋ยวมาดูครับ
ใช่อ่ะพี่ ทัวร์ฮิวสตันเป็นไงผมพาไปทัวร์ downtown ทัวร์แถวแถวย่านถนนมีผับ
โอเคนะ โอเคนะ มีโอกาสจะมาอีกมาอีกครับมาเผื่อจะมีโอกาสมาอยู่ที่นี่ถาวรเนี่ย
โอเค ได้ครับ ไอ้
ไอ้
เมื่อไหร่บอกเลยพี่
เมื่อไหร่บอกแต่เป็นทริปที่แบบสั้นๆนะ แต่ว่าไปทั่วเลย
ก่อนเดินทางกลับก็ต้องแวะเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแวะกลางทางเท่าไหร่ถ้าไม่ได้ปวดห้องน้ำนะเป็นคนชอบขับแบบรีบๆให้ถึงอะประมาณนั้นเนาะ อุ้ยน้ำมันที่นี่แพงอะ
เท่าไหร่เอ่ย
แพงกว่าที่ออสตินอีกเลกูล่าสามเหรียญแล้ว แกลลอนละสามเหรียญแล้วอะที่ออสติน แถวแถวบ้านผมเนี่ยสองเหรียญแปดสิบเซนต์ตอนอยู่เมืองไทยขับรถไปก็มีคนเติมน้ำมันให้มาอยู่อเมริกาต้องเติมเองเราต้องเรียนรู้ครับอะไรใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นจากการก้าวออกมาข้างนอกเห็นอะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วมันจะทำให้เราพัฒนาขึ้นใช่ไหมพี่
ครับถูกครับ ถูกต้อง แคลิฟอร์เนียนี่เกือบห้าบาทนะ
อะไรห้าบาทพี่
น้ำมันครับ
เรกูล่าเหรอ
อ่า น่าจะเป็นตัวท็อปสุด ตอนนั้นเป็นเก้า เก้าหนึ่งมั้ง ไม่ได้มีเก้าสาม
อ๋อที่แคลิฟอร์เนียตัวพรีเมียมคือแกลลอนละห้าเหรียญเกือบห้าเหรียญ
เกือบห้าเหรียญครับ ใช่
อ๋อ
บางโซนนี่ห้าเหรียญนะ
โอ้ ถึงว่าพี่ดูเฉยๆเนาะ
<laughs> เฉยๆครับ เฉยๆที่นี่คือถูกมาก
นี่อันนี้คือแพงแล้วนะพี่แตะสามเหรียญอะ
โอ้ นี่สบายนี่ นี่เติมไปแล้วดูดนำมาทิ้งไปแล้วเติมใหม่ยังโอเคเลย
<laughs> คลื่นวิทยุที่อเมริกาเปิดเพลงเกาหลีด้วยครับเนี่ยความสำเร็จของคนเกาหลีในเรื่องของ K-ป๊อป เนี่ยสุดยอดจริงที่อเมริกา มีคนสงสัยพี่พี่ต้นครับ
ครับผม
ว่าพี่ต้นเนี่ยเป็นใครเนี่ยอยู่ๆมา มาพักบ้านผมพี่ต้นคือใครมาจากแคลิฟอร์เนียคืออะไร
คือใคร
ผม กับพี่ต้นรู้จักกัน ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดต้นต้นปีปีที่แล้วเลย
ใช่ครับ ใช่ อือฮึ
เอ่อเนื่องจากช่วงนั้นผมไม่มีอะไรทำออกไปไหนก็ไม่ได้ โควิดมันเพิ่งระบาดหนักนะครับก็เลยประกาศในคลิปว่าจะเล่นเกม Call of Duty ใครสนใจอยากมาเล่นด้วยก็มาเราพี่ต้นก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มาจากหลายๆคน แล้วก็เล่นกันไปเล่นกันไปตอนแรกเล่นกันกลุ่มใหญ่เลยพอไปไปไปก็เริ่มเริ่มแบบหายหายกันไปก็มี
เลิกคบกันครับ
<laughs> เลิกคบ แต่ยังเหลือพี่ต้นกับอีกคนนึงที่ยังเล่นด้วยกันอยู่แบบแบบเหนียวแน่นจนจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็เลยสนิทกันแล้วก็เจอพี่ต้นครั้งแรกก็คือเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานที่ไปรับที่สนามบินน่ะคือเจอครั้งแรกเลย มันก็เลยเหมือนคุยกันสนิทกันเพราะว่าเราคุยกันมาตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละคือที่มาที่ไปของพี่ต้น
นี่พี่หมูมา นี่พี่หมูมา
โอ้โห โอ้โหอร่อยเลย ของกินพี่ของกิน
โอ้โห อีกแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งให้ช่องจีโร่ชานด้วยนะคะ